กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวนัทชาแนล กับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งต้นบักม่วง ผู้ใดที่มีต้นบักม่วงอยู่บ้านบ่ออกดอกออกผล ก็ให้มาเบิ่ง วิดีโอนี้เด้อครับเด้อผมสิบอกวิธีการให้ติด หมากออกผลเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิดก นี่กำลังเป็นหมากเด้พี่น้อง ย้อนแสงจักหน่อย ก็ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งเฮ็ดจั่งใด บักม่วงจั่งสิติดหมากดกปานนี้พี่น้อง ก็วิก็มีวิธี เดียวนะครับ ก็คือลิใบครับพี่น้อง นี่ให้ลิใบซุมนี้มันออก ใบที่มันบ่มีประโยชน์นี่ลิออกให้เบิดพี่น้อง อย่าเหลือเด้อพี่น้องเหลือไว้แต่ ใบปลายที่เอาหมากพี่น้องนอกนั้นลิออกให้เบิด นอกนั้นลิให้เบิดเด้พี่น้อง ลิแล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ อย่าฟ้าวใส่ปุ๋ยเร่งดกเด้พี่น้อง ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอไปก่อนจักสามเที่ยว ก็จั่งค่อย ใส่ปุ๋ยเร่งหมากเร่งดอก มันจั่งสิให้หน่วยใหญ่พี่น้อง ลิใบมันออกให้เบิดเลยเด้อพี่น้องให้เหลือแต่ ให้เหลือใบน้อยเดียวติดกับดอก เพื่อสิให้เขาเร่งดอก นอกนั้นใบบ่สำคัญให้ลิถิ้มให้เบิดพี่น้อง แค่นี้เราก็สิได้บักม่วงดก ดกแบบนี้ล่ะครับพี่น้อง ก็คลิปนี้ ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน ก็ขอบคุณขอบคุณ พี่น้องหลายๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อครับ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปต่อไป